วันนี้จะมาทำอะไร
ดักปลา
ไหนดูตะข่ายหน่อย
เสียดาย
หลังจากที่เราดำนา แต่น้ำท่วมหมดเลย เราก็เลยจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือการอะไรหันมา
เหรอ ดักปลา
เออ ดักปลากิน เดี๋ยวมารอดูผลงานพรุ่งนี้นะ เดี๋ยววันนี้เราลองดักดู
อันนี้
กางมองเสร็จหรือยัง เราใส่ดางเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูผลของเราว่าจะเป็นยังไงกัน
อือฮึมาจับปลากัน
อ่า ดูซิที่เราดักไว้เมื่อวานเป็นยังไงมั่งค่อยเดินนะ เอ้ยระวังก่อน อ่ะค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
แกะเลยตรงนี้
โอ้นี่ไง ตรงนี้ไง หันไปดูดิ
ฮะ
หันไปดูเห็นปลาไหม
ไหนไหน
นู่นไงปลาเต็มเลย นี่ไงเห็นปลาไหมนั่น นั่นอยู่ในน้ำนู่น ตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้น
อ๋อเห็นแล้ว
อือหือเยอะเลย เดี๋ยวเราต้องไปจับกัน เราจะได้กินกี่ตัวกันวะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะโอเคลองดูนะ อ่า อันนี้ปลาสองตัวแรกของเราเพิ่งลงมาถึงก็เจอปลาเลยสองตัวไหนดูดิ ยกยกปลาขึ้นสูงสิ โอ้โห
ปลาช่อนมาติด
ต้องติดตายเลย
ตายเหรอ ตายแล้วเหรอ ไม่
เก้อลงไปด้วยเก้อไป อ่าไหนดูผลงานซิได้เยอะแค่ไหนแล้วยายกับหลาน มีปลาอะไรมั่ง โอ้โห มีปลาข้อด้วย มีปลาช่อน
ดู
โอ้โห มันกระเด็นอีกแล้วโอ้ยจะกระโดดมันกระโดด <laughs> อ่ะโอเคโอเคไป เดี๋ยวขึ้นขึ้นน้ำขึ้นน้ำดีกว่า เดี๋ยวมันจะตก ไป
ถ้าเหยียบมองแล้วมันจะเกี่ยว
โอ้ลมดี สงสารข้าว เราดำไว้ ไม่ตาย